สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับยอดมนุษย์นักจัดซื้อใน EP ที่ 10 นะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันเนาะในวันดีเป็นวันวาเลนไทน์พอดีนะคะ พยายามที่จะหาชุดหาอะไรให้มันเข้ากับธีมหน่อยเนาะเป็นสีชมพู แต่ว่าได้มาสีม่วงก็พอกล้อมแกล้มกันได้เนาะไม่ว่ากัน หัวข้อวันนี้เนาะจะเป็นอะไรที่พูดยากเหมือนกันนะคะสำหรับหัวข้อที่ดิฉัน ไม่ได้เป็นการรีวิวหนังสือแล้วกันแต่ว่าจะมา brief ให้เพื่อนๆฟังแล้วกันว่าข้อคิดที่ฉันได้จากการอ่านหนังสือ การอ่านครั้งนี้เป็นครั้งรอบที่3นะคะที่อ่านหลังจากดิฉันเคยซื้อหนังสือเล่มนี้เมื่อตอน นานมาแล้ว 2000 ปี 2000 นะคะเคยซื้อหนังสือเล่มนี้มาอ่านนะคะแล้วก็หลังจากนั้นหลังจากจอยบริษัท ของเยอรมันนะคะแล้วก็เขาให้ไป train กับ PacRim นะคะตรงนี้ก็ได้เป็นการทบทวนอีกรอบที่2แล้วก็ฟังโค้ชหลายๆคนนะคะก็เลยลองอ่านหนังสือเล่มนี้อีกรอบนึงก็เป็นรอบที่3นะคะเพราะว่าหลังๆมาเนี่ย จะได้ยินโค้ชหลายๆท่านนะคะได้พูดถึงหนังสือเล่มนี้แล้วก็ต้องขอบคุณบริษัทที่ฉันเคยทำงานนะคะบริษัทเก่าบริษัทเยอรมันนะคะที่เคยทำงานแล้วก็ให้โอกาสดิฉันได้ train Seven Habits นะคะต้องขอบคุณมากเนาะทำให้ฉันมีทุกวันนี้นะคะได้เป็น ยอดมนุษย์นักจัดซื้อจนถึงทุกวันนี้นะคะโอเค สำหรับผู้เขียนนะคะท่านสตีเวนอาร์โควีเนาะตอนนี้ท่านก็เสียชีวิตไปแล้วได้หลายปีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าหนังสือคลาสสิกเล่มนี้ก็ยังอยู่ในใจของพวกเราหลายๆคนนะคะการจะเป็นคนที่มี7อุปนิสัยที่มีประสิทธิภาพนะคะ เราจะมีอะไรบ้างนั้นเราก็จะมาคุยกันวันนี้ถือเป็น EP แรกเนาะเรามาคุยกันก่อนว่ามาคุยใน3หัวข้อแล้วกัน3นิสัยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะโอเคเบื้องต้นเรามานิยามก่อนว่าประสิทธิภาพในความหมายของหนังสือเล่มนี้คืออะไรเนาะในหนังสือเล่มนี้จะพูดถึงนิทานเรื่องหนึ่งนะคะก็คือชาวนากับห่านทองคำ ไข่ทองคำนะคะ คร่าวๆประมาณนี้ก็คือชาวนาเลี้ยงห่านใช่ไหมคะแล้วก็ห่านเนี่ย ก็จะให้ ไข่ทองคำเนี่ย เป็น result เป็นผลผลิตให้กับเขาเป็น product เป็น production ใช่ไหมคะให้กับชาวนา ชาวนาก็เอาไข่ไปขายพอไข่ไปขายก็ได้เงินมาแล้วก็เลี้ยงดู ห่านด้วยมาเลี้ยงดีเนาะยิ่งมันเหมือนเป็น cycle ใช่ไหมคะพอเลี้ยงขายไข่ได้เอาเงินมาเลี้ยงซื้ออาหารเลี้ยง ห่านเขาแล้วห่านก็ขายให้เขามันก็เป็นการตอบแทนซึ่งกันและกันเป็น result เขาเรียกอะไรเป็น cycle หมุนวนไปนะคะ จนเลี้ยงไปเลี้ยงมาจนชาวนาเริ่มรวยใช่ไหมเกิดความละโมบโลภมากใช่ไหมคะ ชาวนาก็ฆ่าห่านซะเลย เพื่อจะได้ควักเอาห่านอ๋อเขาเรียกอะไร ควักเอาไข่ทองคำในท้องของห่านออกมา แต่ปรากฏว่ายังไงไม่มี ห่านไม่ได้มีคือเขามีความสามารถในการผลิตถูกไหมคะ มันคือ capability ในการผลิตไข่ของเขา มันไม่ได้แบบว่าจะต้องเห็นผลทันทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้มันก็จะลิงก์ถึง การที่เราฝึกฝนอุปนิสัยของเราเนี่ยค่ะ เราต้องทำอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็มันไม่ได้เกิดผลทันทีทันใดนะคะ บางคนอยากใจร้อนนะคะ เหมือน เจ้าชาวนาเนี่ยค่ะ ท้ายที่สุดเขาก็ไม่มีไข่ แล้วพอไม่มีไข่ ก็เลี้ยงชีพยังไงไม่มีทองคำให้แล้วใช่ไหมคะ ก็ต้องไปหาอย่างอื่นทำอะไรประมาณนั้นไป นี่คือตัวอย่างนะคะของการทำให้เห็นมองให้เห็นภาพนะคะว่าการเป็นคนที่มีอุปนิสัยที่ดี เพราะอุปนิสัยเราต้องสร้างถูกไหมคะ มันต้องเกิดจากการทำซ้ำๆซ้ำๆการให้ที่เราแบบยกตัวอย่างเราจะขยันออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อเราจะมีรีซอสมีหุ่นมีร่างกายที่ดี มีสุขภาพที่ดียืนยาวนะคะ หรือการที่เราจะอดทนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การแปรงฟันที่ถูกวิธี การใช้ไหมขัดฟันอะไรแบบเนี้ย คือมันต้องเปลี่ยนอุปนิสัย การกินอาหารที่ถูกสุขลักษณะ การอ่านหนังสือ การนิสัยการเรียนรู้ หรือว่านิสัยต่างๆที่มันดีค่ะ มันต้องเกิดจากการฝึกฝน มันไม่ได้แบบว่าอยู่ทำทันทีแล้วจะเห็นผลเหมือนที่ชาวนาพยายามที่จะฆ่าห่านเพื่อจะควักเอารีซอสให้ได้ทันที มันไม่ได้นะคะ เหมือนที่บางคนพูดว่าปลูกต้นไม้เราต้องหมั่นดูแลรดน้ำพรวนดินถูกไหมคะ เพื่อเราจะได้ยกตัวอย่างมะม่วงเนาะ รดน้ำพรวนดินรอจนเขาออกลูกออกดอกออกผลให้เรานะคะ ตรงนี้ต้องอาศัยความอดทนก็เหมือนอุปนิสัยพวกเราเช่นกันนะคะ นี่คือนิยามของประสิทธิภาพแล้วก็ประสิทธิผลนะคะ ก็คือมี Product นะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็การที่เราจะมี Product เนี่ยเราต้องมีความสามารถในการผลิตเพื่อจะให้เกิด Product นะคะ ก็คือเจ้าห่านเนี่ยเขามี process ของเขาในการที่จะผลิตไข่ทองคำออกมา ทีนี้เรามาพูดถึงกรอบความคิดนะคะ กรอบความคิด บางคนนะคะ ไม่ใช่บางคนสิ พวกเราทุกคนมีมุมมองในสิ่งเดียวกันเนี่ย คนละมุมมอง มันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ วิธีการความคิดของแต่ละบุคคลถูกไหมคะ ยกตัวอย่างเช่นภาพที่ดิฉันโชว์ให้ดูนะคะ ถ้าเห็นเนี่ยเพื่อนๆหลายคนอาจจะมองไม่เห็นเหมือนกันถูกไหมคะ บางคนอาจจะมอง เป็นผู้หญิง บางคนอาจจะมองเป็นผู้หญิงแก่ ไม่ใช่ผู้หญิงสาวนะคะ ก็คือตรงนี้มันอาศัยมุมมองที่ไม่เหมือนกัน อันนี้แค่ภาพใช่ไหมคะ ถ้าเป็นเหตุการณ์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันซับซ้อนกว่านั้นถูกไหมคะ อันนี้คือเรื่องง่ายๆเนาะ เรายังมีมุมมองที่ต่างกันเลยนะคะ เขาจะยกกรณีที่มี ชายคนหนึ่งนะคะเขาขึ้นรถไฟมาพร้อมกับลูก2คนแล้วก็ลูกเขาเนี่ยร้องไห้กระจองงอแง ไม่ดูแลลูกเลยเนาะปล่อยแล้วก็นั่ง ซึมงุดงุดอยู่ตรงนั้นนะคะแล้วก็ปล่อยให้ลูกร้องกระจองงอแงอะไรอย่างเงี้ยจนคนที่อยู่รอบข้างอะค่ะในโบกี้รถไฟก็ กดด่าเขาแล้วก็ว่าเขาว่าเฮ้ยทำไมยูปล่อยลูกไม่ดูแลลูกเลยอะไรประมาณนี้ค่ะแล้ว สิ่งที่คำตอบที่ชายคนนั้นตอบ คนที่กดด่ามาว่า ผมไม่รู้จะจัดการชีวิตยังไงเพราะตอนนี้ผมเพิ่งกลับจากโรงพยาบาลแล้วก็ภรรยาผมเพิ่งเสีย ผมทำอะไรไม่ถูก นี่คือคำตอบที่เขาได้รับ ทีนี้เป็นยังไงเอ่ยจากการที่เราก่นด่าเขาว่าเขาไม่ดูแลลูกเราจะมีความเข้าใจเขาทันทีถูกไหมคะว่าอ้าว เพราะว่า ภรรยาเขาเพิ่งเสียถ้าเป็นเราเราก็เสียใจถูกไหมคะเราก็จะมีความเห็นใจกับเขาทันทีแล้วเราก็จะไม่กลด่าเราก็จะช่วยดูแลลูกเขาเราก็จะมีความเข้าใจเขาแล้วเราก็จะไม่อัพเซตเราจะไม่ ว่าเขาเราจะไม่ด่าอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะทีนี้บริบทที่เราเห็นนะคะจากมุมมองต่างๆก็อยากให้เพื่อนๆลองคิด ปรับดูนะคะมุมมองในการใช้ชีวิตนะคะถ้าสมมุติว่าเราเจอเหตุการณ์หนึ่งที่ เราโมโหหรือว่าเราเกรี้ยวกราดเราโกรธอะไรอย่างเงี้ยอาจจะลองชิปพาราไดม์เนาะเขาให้เปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนกรอบความคิดดูนะคะว่า เหตุการณ์นี้อาจจะมีมุมมองอื่นๆที่เราคาดไม่ถึงก็ได้ยกตัวอย่างเช่นชายผู้นี้นะคะที่เสียภรรยาไปแล้วก็ ถ้าเป็นเราเราก็รับไม่ได้เหมือนกันเราก็อาจจะทำอย่างนี้เหมือนกันนะคะอย่างบางคนขับรถนะคะถ้าสมมติ โดนแซงหรือว่าโดนปาดหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าการที่เราจะไปเสียเวลากล่นด่าหรือว่า อย่างที่เราเห็นบ่อยๆเนาะมีการ ทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าชักปืนยิงกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็บานปลายกันไปแต่ถ้าเราเปลี่ยนความคิดนิดนึงเนาะว่าโอเคเขาอาจจะรีบเขาอาจจะต้องรีบไปสอนเขาอาจจะรีบไปทำงานหรือว่าเมียป่วยเมียจะคลอดแล้วอะไรแบบนี้คือถ้าเรามีกรอบความคิดอย่างอื่นนะคะ แล้วก็มองในแง่ดีอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะ ไม่จะมันก็จะไม่เกิดเหตุการณ์ที่มันบานปลายนะคะแล้วเราก็แฮปปี้กับเราด้วยว่า เราจะต้องไปหัวเสียไหมมันก็ผ่านไปแล้วถูกไหมคะเขาขับรถปาดหน้าเรามันก็ปาดไปแล้วอย่างเงี้ยเราจะเอาความคิดเดิมมาอยู่ในหัวสมองยังไงนะคะ ทีนี้มาพูดถึงหลักการก่อน7อุปนิสัยที่พูดถึงเนี่ยจะพูดถึงภายใต้หลักการที่ถูกต้องนะคะการที่เราใช้ชีวิตเนี่ยเราจะไม่อยู่ในหลักการที่มันหลอกลวงหรือว่าสร้างภาพหรือว่าทำอะไรให้แบบว่าเฮ้ยที่ฉันทำไปเพราะฉันหวังผลอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าเราทำไปเพราะว่าเราเล็งเห็น มันมีเขาเรียกอะไรตั้งอยู่ในหลักการที่ถูกต้อง อยู่ในหลักคุณธรรม ที่ดีแล้วก็ยั่งยืนใช่ไหมคะถ้าไปอย่างนี้เราก็จะอยู่ได้ยืนยาวแล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะมี มี reputation มีชื่อเสียงความมีหน้ามีตานะคะอยู่ได้อย่างเชิดหน้าชูตาถูกไหมคะ ในหนังสือจะพูดด้วยเหมือนกันว่าเราลองนึกถึง วันหนึ่ง ที่เราต้องจากโลกไปใช่ไหมคะเรา สมมุติเนาะเราจินตนาการเราว่าเราไปที่งานศพของเราเองเนี่ย เราอยากให้ทุกคนพูดถึงเรายังไงคำที่เขาเขียน พูดถึงเราเนี่ยค่ะเราอยากเป็นคนยังไงเราอยากเป็นคนที่ดูแลครอบครัว รัก คือเป็นในลักษณะที่เป็นคนดีอะไรอย่างนี้หรือเปล่าหรือว่าเรามีแต่คนสาปแช่งอะไรแบบนี้คือเรา วิธีการที่เราดำเนินชีวิตอะค่ะ บั้นปลายชีวิตท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราอยากให้ทุกคนจำเราในแบบไหนนะคะนี่คือ แก่นหนึ่งหลักการหนึ่งที่หนังสือเล่มนี้ได้บอกเราไว้นะคะว่าเราลองจินตนาการดูว่าอยู่คุณนะคะอยากจะเป็นคนแบบไหน ในวันที่จะต้องจากโลกไป ล่าสุดดูหนังเรื่องโซเนาะที่ของพิกซ่าค่ะดูแล้วก็ สะท้อนถึงตัวเองนะคะในลักษณะที่ว่าเฮ้ยถ้าฉันจะต้องตายในวันนี้ค่ะเราได้ทำอะไรให้เป็นประโยชน์กับโลกนี้แล้วหรือยังอันนี้ไม่ได้แบบว่าโลกสวยหรือว่า สร้างภาพให้ดูดีนะแต่ว่า มันก็มองกลับมาที่ตัวเราค่ะว่าเฮ้ยเราเกิดมาเนี่ย เราทำประโยชน์ให้โลกนี้หรือยังหรือว่าอย่างน้อยเราไม่ได้ทำ อะไรให้เป็นขยะหรือว่าเราไม่ได้ทำอะไรให้เป็นมลภาวะ ทั้งเรื่อง physical หรือว่าเรื่อง ทาง จิตใจอะไรอย่างเงี้ย เราได้ทำสิ่งนั้นหรือยังนะคะเพราะเราเกิดมาในโลกนี้เราเกิดมีชีวิตเดียวถูกไหมคะการเกิดมาแล้วเราก็ผ่านไปเนี่ยการทุกอย่างที่ผ่านมือเราไปนะคะเราได้เพิ่ม value added ให้กับสิ่งนั้นหรือเปล่านะคะอยากให้มองลักษณะนี้นะคะว่า เหมือนงานจัดซื้ออะค่ะเวลาเขาให้เรา negotiate หรือว่าเขามุ่งหวังให้เราทำ cost saving ถูกไหมคะงานที่ผ่านมือเราไปเนี่ยมันต้อง ได้ result อย่างที่เขามุ่งหวังหรือว่ามันควรจะต้องเกินความมุ่งหวังอย่างนั้นจะยิ่งดีไปใหญ่ถูกไหมคะ นั่นแหละคือ การมีชีวิต นะคะแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าอยู่จะต้องเสียสละ sacrifice ชีวิตอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเราต้องอยู่ด้วย มีความสุขด้วยนะคะแล้วก็ไม่เบียดเบียนใครนี่คือหลักการที่ดิฉันยึดถือนะ โอเคไม่ได้จะมาป้ายยาอะไรใครนะคะแต่ว่าอยากแชร์ให้เพื่อนๆฟังแล้วกันเนาะว่า ท้ายที่สุดคนเราอะค่ะ การใช้ชีวิตอะเราต้องอยู่ แล้วก็มีความสุข แล้วเราก็ไม่ต้องไม่เบียดเบียนใคร แล้วเราก็ต้องสร้างคุณงามความดี สร้างประโยชน์ให้โลกนี้นะคะ ไม่มากก็น้อยเนาะ อย่างน้อยก็ เฮ้ย ยูมีฉันเนี่ย อย่างน้อยมันก็เพิ่ม value added ให้อะไรสักอย่างเนี่ยแหละเนาะ อย่างที่ดิฉันพยายามทำอยู่ก็คือแบ่งปันความรู้ เพราะว่าหลายๆครั้งที่ไปร้านหนังสือ แล้วก็หาหนังสือที่เกี่ยวกับงานจัดซื้อเนี่ย อะไรที่จะแบบ ทำให้ วิชาชีพจัดซื้อหรือว่าคนที่ทำงานจัดซื้อเนี่ยค่ะ เป็นคนที่ดี แล้วก็คนที่เก่ง แล้วก็เพิ่ม skill ทักษะในส่วนนี้ได้ยังไงบ้างเนาะ พูดมาเยอะแล้วเนาะ ก็มาพูดถึงอุปนิสัยที่1ก่อนเนาะ ก็คือ be proactive นะคะ be proactive จะคล้ายๆกับที่พูดไปแล้วเนาะ ก็คือเวลามีเหตุการณ์อะไรเนี่ย เข้ามาหาเรา เราจะไม่ react ทันที ถูกไหมคะ เราจะ พิจารณาก่อนให้รอบคอบก่อน ก่อนที่จะ มีการ โต้ตอบกลับไป หรืออาจจะไม่ต้องโต้ตอบนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเคสที่ มีการขับรถชนปาดหน้าอะไรอย่างเงี้ย แทนที่เราจะรีบ react เฮ้ยด่ามันไปอะไรอย่างเงี้ย เรา ก็ โอเค คิดว่ามันน่าจะมีเหตุอย่างอื่นเกิดขึ้น เขาถึงจะต้องรีบอย่างนั้น นี่คือการ proactive นะคะ ว่าเราไม่ react ทันทีนะคะ เพราะว่าการที่เรา มีปฏิกิริยาทันที หรือว่าการใช้คำพูดที่มันไม่ดีอ่ะ ผลที่เกิดตามมาค่ะ บางทีมันเลวร้ายนะคะ ฉะนั้นการที่เรารู้จัก ทำอะไรที่ คิดซะก่อนให้รอบคอบนะคะ ตรงนี้แล้วมันก็จะช่วยให้ หลายๆอย่างมันดีขึ้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เราต้องเป็นคนรับผิดชอบตัวเองนะคะ ในความหมาย be proactive เนาะ ว่าเราจะไม่โทษคนอื่นนะคะ ไม่ว่าจากกรณีใดๆทั้งหลายทั้งปวงเราต้องรับผิดชอบในการกระทำของเรา เพราะว่าชีวิตเราเราจะบอกได้ไหมว่า ฉันเป็นอย่างนี้เพราะว่าคนโน้นคนนี้ไม่ใช่เราต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเองนะคะ แล้วเราจะภูมิใจที่เฮ้ยฉันเป็นอย่างนี้ทุกวันได้เพราะฉันเองนะ ที่ฉันตัดสินใจแบบนี้ ฉันทำแบบนี้นะคะ การที่เราเป็นคนรับผิดชอบตัวเองนะคะ นั่นคือการ be proactive นะคะ เราไม่โทษอย่างอื่น เหตุการณ์อย่างอื่นเนาะ เราสร้าง choice ของเราขึ้นมาเอง เราจะไม่ไปก่นด่าว่า เฮ้ย ที่ฉัน ชีวิตฉันเป็นอย่างเนี้ย เพราะไอ้คนนี้มันทำฉัน เพราะว่าเธอคนนั้นมาด่าฉัน เรารับผิดชอบในการกระทำของเรานะคะ ในสิ่งที่เขาทำ แล้วเรา react กลับไปนะคะ หรือว่าการที่เรา feedback กลับไปเนี่ย มันเป็นผลที่มาจากเราในการตัดสินใจของเรานะคะ ฉะนั้นเราต้องรับผิดชอบในการกระทำทุกการกระทำของเรา เราอย่าไปโทษคนอื่นนะคะ ในทุกๆเหตุการณ์ เราต้องเป็นคนที่รับผิดชอบตัวเองนะคะ นอกเหนือจากนั้น การรับผิดชอบตัวเองของเรานะคะ เวลาเรามีเหตุการณ์อะไรที่ เกิดขึ้น ยกตัวอย่างเช่น สมมุติโควิด ยกตัวอย่างเช่นเหตุการณ์โควิดนะคะ ณ ตอนนี้ ค่า freight container shortage ถูกไหมคะ ค่า freight ก็แพงเนาะ นี่คือเหตุการณ์ที่เราควบคุมไม่ได้ถูกไหมคะ ในชีวิตเราจะมีสิ่งที่ควบคุมได้และควบคุมไม่ได้นะคะ ควบคุมไม่ได้คืออะไร คือเหตุการณ์รอบด้านนะคะ ว่า container short ใช่ไหม เราทำอะไรไม่ได้ไหมอะไม่ได้ แต่ว่าเราต้องถามกลับที่ตัวเราเองว่าเราทำอะไร กับเหตุการณ์นี้ได้บ้างนะคะ สิ่งที่เรา control ได้เนาะหนึ่งเราอาจจะหาทางเลือกอื่น มาทาง truck ได้ไหม หรือว่าหา localize อะไรแบบนี้ได้ไหม ก็คือเป็นหนทางที่เรา หาทางเลือกอื่นๆนะคะ ในการที่เราจะควบคุมสถานการณ์นั้นได้ คือสิ่งที่เราทำได้อะค่ะ ถ้าสมมุติเราไปควบคุมอะไรที่ทำไม่ได้อะ มันไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้วนะคะ ลองนึกถึงตัวเองแล้วกัน เราบังคับใครไม่ได้ถูกไหมคะ แล้วในขณะเดียวกันบางครั้งเราก็ยังบังคับตัวเองเนี่ยยากใช่ไหมอย่างบังคับตัวเองให้ออกกำลังกายบางครั้งบังคับตัวเองให้ตื่นเช้าเงี้ยเรายังทำยากเลยแล้วเราจะไปเที่ยวบังคับคนอื่นให้ทำตามใจเราอย่างเงี้ยมันไม่ได้ถูกไหมคะฉะนั้นสิ่งที่เราควบคุมได้ก็คือเนี่ยสิ่งรอบตัวเราสิ่งของเราเนี่ยของตัวเราเองเนี่ยค่ะที่เราควบคุมได้นะคะ เราทำได้ฉะนั้น อย่าไปคาดหวังกับคนอื่นนะคะฉะนั้นการที่จะเป็นคน be proactive เราก็จะต้อง ทำในสิ่งที่เราควบคุมได้นะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆนำไปปรับใช้เนาะอุปนิสัยที่ 1 be proactive ส่วนที่2นะคะนิสัยที่ 2 ก็คือ begin with the end in mind นะคะก็คือเริ่มต้นด้วยจุดมุ่งหมายในใจนะคะ การที่เราทำอะไรสักอย่างแล้วเรามีธงของเรานะคะมีจุดมุ่งหมายในใจเราเนี่ยว่าการดำเนินชีวิตของเราเรา มีอะไรเป็นเครื่องนำทางเนี่ยค่ะเราก็จะทำทุกกิจกรรมนั้นกิจกรรมที่ support นะคะเพื่อไปถึงหนทางของเรานะคะฉะนั้นเพื่อนๆลองคิดดูลองนั่งนึกตรึกตรองดูกับชีวิตเรานะว่าฉันให้คุณค่ากับอะไรอะไรที่เป็นสิ่งสำคัญในชีวิตของเราบางคนอาจจะเป็นครอบครัวบางคนอาจจะเป็นเงินทองบางคนอาจจะเป็น สิ่งของหรืออะไรความสำเร็จอะไรหลายๆทั้งหลายทั้งปวงนะคะก็ลองดูนะคะว่าเราให้ค่ากับอะไรแล้วสิ่งที่เราทำในทุกย่างก้าวเนี่ยค่ะ มันตอบโจทย์ชีวิตเราไหมนะคะยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าคุณต้องการที่จะมีครอบครัว ที่อบอุ่น ใช่ไหมคะแต่ว่า ทุกวันทำโอทีทำงานดึกไม่มีเวลาพาลูกเมียไปเที่ยวหรือว่า ไม่มีเวลาให้เขานะคะอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์การที่จะมีครอบครัวที่อบอุ่นถ้ามีตรงนั้นเป็นที่ตั้งเหมือนการประชุมเช่นกันเนาะ อันนี้ให้มันสั้นขึ้นมาหน่อยให้เห็นภาพอะค่ะ การประชุมทุกการประชุมเราต้องมีจุดประสงค์ในการประชุมนะคะ เพราะทุกคนถูกบริษัทจ้างมาไม่ได้ให้มาเที่ยวเล่นเนาะ ไม่ได้ให้มาหายใจทิ้งไปวันๆใช่ไหมคะ การประชุม มันจะเป็นการรวมตัวของคนมากมายใช่ไหมคะ การที่เราเรียกใครเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าประชุมแล้วคนนั้น ไม่ได้ contribute อะไร ก็อย่าให้เข้ามาประชุมดีกว่าเนาะ ถ้าประชุมแล้วควรจะต้องมี result ออกมานะคะ มันจะเป็นคล้ายๆกับการมีจุดมุ่งหมายจุดประสงค์ทุกอย่างที่เราทำเราต้องทำอย่างมี จุดประสงค์นะคะ ไม่ได้ทำไปลอยๆ ฆ่าเวลาหายใจทิ้งไปวันๆนะคะ โอเค นี่คืออุปนิสัยที่ 2 นะคะ begin with the end in mind อุปนิสัยที่ 3 นะคะ ก็คือ put first thing first นะคะ หมายความว่าไง หมายความว่าทำสิ่งที่สำคัญก่อน ทำสิ่งที่สำคัญก่อนคืออะไร ในนี้จะเขียนไว้เลยว่าในชีวิตคนเรางานจะมีทั้งหมด 4 แบบใช่ไหมคะ เริ่มจาก เร่งด่วนมาก แล้วก็มีความสำคัญ มาก แล้วก็ ไล่ระดับไปใช่ไหมคะ4 quadrant ที่เราต้องจัดลำดับความสำคัญนะคะ ฉะนั้นในการที่เราทำในสิ่งที่เราให้ความสำคัญนะคะ อย่างทุกคนรู้อยู่เนาะว่าเวลา ทุกคนมี 24 ชั่วโมงเท่ากันนะคะ ใครจะรวยใครจะจนยังไง ทุกคนมี 24 ชั่วโมงเท่ากันหมดนะคะ ฉะนั้นการที่เราเอาเวลาของเราเนี่ยค่ะไปแลกเนี่ย มันต้องมีอะไรที่มัน ได้กลับมาแล้วมันคุ้มค่าตอบโจทย์กับ ชีวิตของเราใช่ไหมคะ ฉะนั้นเพื่อนๆลองคิดดูนะคะว่าการที่เราจะ ทำสิ่งที่สำคัญ ก่อน สิ่งนั้น ต้องเป็นสิ่งที่สำคัญกับคุณจริงๆนะคะ ลองตอบโจทย์ชีวิตของคุณดูว่าอะไรเป็นสิ่งสำคัญแล้วเราก็ให้ค่ากับตรงนั้น บางคนเนาะ ทำงาน ไม่ต้องบางคนนะดิฉันด้วยบางทีนะคะ ไปทำงาน เรามีอยู่แล้วว่า วันนี้จะต้องทำอะไร แต่ว่าอีเรื่องราวมากมายค่ะ ตามของด่วนโน่นนี่นี่นั่นของช็อตอะไรเงี้ยมันเข้ามา ทำให้เราไม่ได้ทำสิ่งสำคัญ นั่นคือการทำ strategy การทำ cost saving การanalyze ข้อมูลอะไรแบบเนี้ย คือเราไปวิ่งไล่ดับไฟอะไรแบบเนี้ย มันก็ไม่ได้ทำสิ่งที่สำคัญก่อน การที่เราทำแบบนั้นมันก็จะเป็นเหมือนการ วาง priority ในการทำงานนะคะ แล้วเราก็จะไม่เสียสมดุลในการทำงานไปนะคะ แล้วก็การ เล่นแต่โทรศัพท์อะไรลักษณะนี้บางทีมัน consume เวลาเราไปเนาะ อย่างที่หลายๆโค้ชหลายๆท่านบอกเลยสิ่งที่เราไม่ควรจะทำ not เขาเรียกอะไรนะ not to do list สิ่งแรกเลยก็คือการจับโทรศัพท์ เราพยายามจะไม่จับโทรศัพท์ เป็นสิ่งแรกนะคะ เช้าขึ้นมาเนาะ ถ้าเราให้ค่ากับการดูแลสุขภาพ การออกกำลังกายเช้า ดื่มน้ำ การ ดูแลตัวเองทานอาหารที่ถูกต้องตั้งแต่เช้าอย่างนี้ค่ะ หรือว่าการนั่งสมาธิอะไรอย่างนี้ก็เป็นการ บูสต์ตัวเองก่อนลักษณะนั้นนะคะ อันนี้ก็พูดไปเรื่อยเปื่อยเนาะ หรือเพื่อนๆเคยเห็นคลิปนะคะ ว่า put first thing first เป็นยังไง มี โหล2ใบนะคะเพื่อนๆลองดูนะคะ
Your name is
Elizabeth.
Elizabeth. You have a work life,
I do.
family life as well?
Mm-hmm.
Children?
Not yet.
Not yet. What's the nature of your work assignment?
I direct an international firm.
An international firm. So you really are interfacing with all kinds of people in the firm and outside the firm.
That's right.
You want a rich personal life and a rich family life. Do you ever feel like you get bogged down in the thick of thin things?
Yes.
Well, that might be analogous to all these little small things that tend to fill our life, and that just little by little, they just accumulate. Now, your job, you can't go above this, is to get all those large rocks in the jar. Good luck. What's that one called?
Q2, planning, preparation.
Right. Planning, preparation, prevention, and empowerment. Okay, the next rock she's putting in there is called relationships and family.
I feel like I'm in a cat litter box.
We didn't look at that third rock you put in there. That's employment, some key employment issue, and then you put major projects here. I can't get it above there.
I haven't worked it yet.
Oh, yeah, that's right.
Is that fair?
Yeah, that's fair. That's called Service Community Church. Do you ever feel like this?
Yes.
<laughs> How many feel like this? <laughs> By moving the little things around, you might squeeze in one more of those big major things. It's almost, wow, <laughs> that is good. You know, if it doesn't fit, force it. Here's something that's called urgent and important. It's a quadrant one thing that is blindsiding you, that it's your biggest client, that if you don't get back to that client now, you've given up your vacation.
No.
And you have no special block of time just for yourself. I'll tell you what you can do if you want to.
What's that?
You can take a whole different approach. You have a totally fresh bowl. You can work out of a different paradigm altogether.
Well, then I'd rather put these in the bottom and then pour the little pebbles on top.
Employment,
Big opportunity.
big opportunity.
Important and urgent. Block of time. Those young children keep looking at me. Glad my husband's not here. Now I dump these in there.
Okay. That's great.
ความหมายก็คือว่า เราต้องทำสิ่งสำคัญก่อนนะคะ แล้วก็ไอ้สิ่งเล็กๆเนี่ยค่อยมาเติมแก็บ ในชีวิตนะคะ ก็คือ put first thing first โอเค หมดไปแล้วนะคะ 3 นิสัยนะคะ อันได้แก่ be proactive begin with the end in mind แล้วก็ put first thing first นะคะ 3 อย่างเราคุยกันไปแล้วนะคะใน EP หน้าเดี๋ยวเรามาคุยกันอีก 4 นิสัยนะคะ ที่จะเป็นตอนจบเนาะ โอเค น่าจะ ไม่เว่นเว้อเยอะเกินไปเนาะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์นะคะ แล้วก็การนำไปปรับใช้กันจะเป็นคนที่มีประสิทธิภาพ ไม่ได้บอกว่าดิฉันจะดีเลิศประเสริฐศรีนะ แต่ว่าการที่เรานำ บางสิ่งบางอย่างมาปรับใช้แล้วมันก็ได้ผลนะคะ อย่างเล็กอย่างน้อย อย่างน้อยเราก็เป็นคนที่ดีขึ้นเก่งขึ้นในแต่ละวันถูกไหมคะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็สำหรับ EP นี้ก็ลากันไปก่อน พบกับ EP หน้านั้นในตอนถัดไปซึ่งจะเป็น 4 นิสัยสุดท้ายนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ